อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ อ่าจะมาทำเรื่องของผสมนะครับ สอนเรื่องของผสม ของผสมคืออะไรอ่าเราเคยเจอโจทย์ประมาณว่า น้ำเชื่อมเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะผสมกับน้ำเชื่อมเข้มข้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้น้ำเชื่อมใหม่ความเข้มข้นเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเคยเจอไหมหรือแบบอ่าแอลกอฮอล์มีความเข้มข้นเท่านี้ เติมน้ำเท่านี้จะลดลงเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาก็จะถามหลักๆอยู่สามอย่างนะครับ ก็จะถามหนึ่งหาความเข้มข้นนะครับ แล้วก็ถามหาอัตราส่วนของที่ของเอ่อของปริมาตรของที่เอามาผสมกันนะฮะ แล้วก็ถามหาปริมาตรของอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็จะเจอถามอยู่สามแบบนี่แหละนะครับ แบบนี้แบบนี้แค่นั้นนะครับ ไม่ไม่ค่อยเจออย่างอื่นเนาะ โอเค ทีนี้อ่ามาดูครับ ก่อนจะไปทำโจทย์กันนะครับ เราต้องมีอาวุธก่อน อาวุธเราก็คือสูตรนะครับ สูตรอ่ะสูตร เรื่องนี้มีสูตรเดียวนะครับ ใช้สูตรเดียว ในกรณีที่เป็นของของผสมกันนะครับ แต่ เอ่อหมายถึงของในผสมในที่นี้ผมหมายถึงของพวกที่มันเป็นของเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบมีกำไรมีขาดทุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็อาจจะใช้สูตรนี้ไม่ได้นะฮะ อ่ะโอเค ทีนี้ สูตรนะครับ มันเป็นสูตรของเคมีนะครับ ที่เคยเรียนตอนม.ปลายมั้งนะครับ ตอนแรกผมก็คิดแบบเป็นสมการนั่นแหละ แบบเอ่อ ตั้งเป็น x เป็น y อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าทีนี้พอพอผมลองเอาสูตรมาใช้ดูสูตรเคมีม.ปลาย ปรากฏว่ามันใช้ได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็โอเคเลยแหละนะครับ สูตรมันบอกว่า ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง ความจริงมันบวกได้จนถึง ซี สาม วี สาม ซี สี่ วี สี่ ไปเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าในข้อสอบของพวกกพข้อสอบครูผู้ช่วยข้อสอบตำรวจอะไรอย่างเงี้ย มันจะออกแค่ของสองอย่างผสมกันนะครับ ยังไม่เคยเจอสามอย่างนะ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวมนะครับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวม C คือความเข้มข้น ความเข้มข้นนะครับ V คือปริมาตรนะครับ ปริมาตร ความเข้มข้นนี่หน่วยมันจะนิยมให้เป็นเอ่อเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ เข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนปริมาตรที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นลิตรอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นแกลลอน เติมน้ำลงไปกี่แกลลอนอะไรแบบนี้นะครับ จำให้แม่นนะ สูตรนี้นะครับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวมนะครับ จำให้แม่นนะครับ สูตรเดียว สูตรเดียวนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ความเข้มข้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อยพูดถึงดีกว่า เดี๋ยวไปดูโจทย์ด้วยกันทีละข้อดีกว่านะครับ อ่ะมาดูข้อแรกก่อนนะครับ ข้อนี้ผมผมคิดขึ้นมาว่าอย่างนี้นะครับ น้ำเกลือมีปริมาตร สิบ ลิตร มีความเข้มข้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำมาผสมนะครับนำมาผสมกับน้ำเกลือปริมาตร สิบห้า ลิตร ความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าน้ำเกลือที่ผสมแล้วนะครับ จะมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ เราสังเกตเห็นว่านะครับ น้ำเกลือสองชนิดเนี่ยความเข้มข้นมันไม่เท่ากันถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลานำมาผสมกันเนี่ย ความเข้มข้นมันก็จะต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เราก็มาเขียนสูตรก่อนเลยขั้นแรกนะครับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวม ซี หนึ่ง ก็คือความเข้มข้นของเอ่อของชนิดที่หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือปริมาตรของไอ้ชนิดที่หนึ่งที่เอามาผสมนะครับ ซี สอง วี สอง คือของชนิดที่สอง เราไปดูชนิดที่หนึ่งก่อน ซี หนึ่ง ความเข้มข้นของของชิ้นที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบห้า ถูกไหม แล้วเราก็เห็นว่ามันมีปริมาตร สิบ ลิตร มันก็คือ วี หนึ่ง นะครับ อ่า เราก็ได้มาแล้ว ซี หนึ่ง คือ ยี่สิบห้า วี หนึ่ง คือ สิบ ลิตรนะครับ บวก ซี สอง ชนิดที่สองมีความเข้มข้นเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วี สอง ก็จะเป็น สิบห้า ถูกไหม ต่อไป C รวม C รวม C รวมก็คือหมายความว่าความเข้มข้นหลังจากที่เราสองสิ่งนี้มาผสมกัน ซึ่งในข้อนี้เขาถามนะครับ เขาถามว่าหลังจากผสมแล้วจะมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ไม่รู้เนาะ ยังไม่รู้เขาจะหา ก็ให้เป็นตัวแปรไว้ อาจจะให้เป็น C อะไรก็ได้ แต่ผมผมไม่ค่อยชอบตัว C อะไร ผมชอบตัว M ผมขอเปลี่ยนเป็นตัว M แล้วกัน อ่ะ ให้เป็น M ไว้ก่อน ไม่รู้ว่า M คือเท่าไหร่ ต่อไป V รวมครับ V รวม คือตอนเนี้ยของชิ้นแรกอะเราเอามา สิบ ลิตร ของชิ้นที่สองเรามา สิบห้า ลิตร เราสองอันนี้มาบวกกัน เพราะเราคิดว่าปริมาตรมันจะมีเท่าไหร่ หลังจากมารวมกันแล้ว แน่นอนมันก็ต้องมี ยี่สิบห้า ลิตร ถูกไหมอ่า V รวมมันต้องรู้โดยปกโดยแบบโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ เอา สิบ ลิตรกับ สิบห้า ลิตรมาเทรวมกัน มันก็ต้องเป็น ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแค่แก้สมการไปนะครับ ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ บวก สิบห้า ห้า เป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า เนาะ ก็เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับ ยี่สิบห้า เอ็ม อันนี้ก็เป็น หนึ่งพัน เท่ากับ ยี่สิบห้า เอ็ม M เดียวก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบ นะครับ เปอร์เซ็นต์ เพราะว่า M ที่นี้ผมให้มันแทนความเข้มข้นตัวนี้เนาะ อ่าก็แปลว่าหลังจากผสมแล้วจะมีความเข้มข้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือใครที่ยังแก้สมการไม่คล่องนะครับ แนะนำกลับไปดู Ep ศูนย์ ก่อน ผมสอนปูพื้นฐานไว้อยู่นะครับ หรือถ้าใครจะฝึกการแก้สมการ ผมแนะนำให้ไปฝึกคือ การบวกลบจำนวนเต็มนะครับจำนวนแบบอย่างเช่นลบห้าบวกลบสามได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บวกลบทศนิยม บวกลบเศษส่วนต้องแม่นนะครับ ถ้าสามเรื่องนี้แม่นเราจะเรียนสมการได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งสมการเป็นสิ่งที่ต้องรู้นะครับ เพราะมันจะเป็นพื้นฐานการคิดของหลายๆเรื่องเลยนะฮะ ต้องต้องรู้เนาะ โดยเฉพาะคนที่จะสอบครูนะครับ โห ข้อสอบนะครับ ออกแบบถือว่าคณิตจ๋าเลยนะ ใช่ไหมฮะ คนที่เคยไปสอบมาตอนปีหกสาม แถมจำนวนข้อเยอะด้วย คนที่ไปสอบตำรวจนะครับ สายอำนวยการคณิต สี่สิบ ข้อเลยนะครับ คณิตวิชาเดียวเนี่ยจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องแม่นนะ <laughs> ต้องแม่น โอเค มาข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่าน้ำเกลือมีความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามีน้ำเกลือความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ หกสิบ ลิตร ต้องเติมน้ำลงไปกี่ลิตร จึงจะทำให้ความเข้มข้นลดลงเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ให้ทุกคนขีดเส้นใต้คำว่าเติมน้ำครับ เติมน้ำ เติมน้ำนะอ่ะเราจะเจอคำว่าเติมน้ำเนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าโจทย์เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เติมน้ำครับ เอะอะเติมน้ำเอะอะเติมน้ำนะครับ <laughs> จะชอบเจอเติมน้ำมากนะครับ ซึ่งให้เรารู้ไว้เลยนะครับว่าน้ำเนี่ย น้ำเนี่ย ความเข้มข้นมันเนี่ย ความเข้มข้นของมันหรือ C ของมันเนี่ย หรือ C ของมันเนี่ย ตัวจะเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งในในเอ่อในในหลักเชิงเคมีจริงความเข้มข้นของน้ำมันมันก็ไม่ได้ศูนย์หรอก แต่ว่าก็เขาก็ให้ประมาณให้มันคิดได้ง่ายขึ้นนะครับ คำนวณให้มันง่ายขึ้น เขาก็เลยบอกว่าให้ความเข้มข้นของน้ำเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคำว่าเติมน้ำเมื่อไหร่ให้รู้ว่า C ของมันคือศูนย์เนาะ โอเค อ่ะเขียนสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวมนะครับ ซี หนึ่ง ความเข้มข้นของของชนิดที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ มีปริมาตร หกสิบ ลิตร บวกกับ ซี สอง ซี สอง นี่เขาเติมอะไรลงไป เขาเติมน้ำ แปลว่าความเข้มข้นของน้ำเท่าไหร่ครับ อ่า ความเข้มข้นของน้ำก็คือ ศูนย์ ถูกไหม ทีนี้เขาถามว่าต้องเติมน้ำ อ่ะดูนะ ต้องเติมน้ำกี่ลิตร ซึ่งจริงอยู่น้ำอ่ะความเข้มข้นมันเป็นศูนย์ แต่ว่ามันมีปริมาตรถูกไหม มันจับต้องได้ใช่ไหมครับ น้ำอ่ะกินเข้าไปก็ยังอิ่มเลย เพราะฉะนั้นปริมาตรของน้ำมันก็ต้องมี ซึ่งข้อนี้เขาให้หาซะด้วย ซึ่งเรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมให้มันเป็น x ไว้ก่อนนะครับ ผมให้เป็น x ให้น้ำมีปริมาตร x นะครับ C รวม โจทย์เขาบอกมาว่าหลังจากผสมกันแล้วจะมีความเข้มข้นเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แปลว่า C รวมคือ สิบ V รวม ตอนแรกเราเติมลงไป หกสิบ ลิตรก่อน แล้วต่อมาเราเติมน้ำลงไปอีก x ลิตร ก็เลยเป็น หกสิบ บวก x ลิตร นะครับ โอเค คำนวณต่อ อันนี้ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย ศูนย์คูณ x ก็ได้ ศูนย์ ไม่ใช่ได้ x นะ ศูนย์คูณ x ก็คือได้ ศูนย์ ก็คือหายไปเลยนะครับ ก็เป็น หกร้อย บวก สิบ x แก้สมการไป x ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ ซึ่ง x ในที่นี้เราก็คือปริมาตรใช่ไหม x ตัวนี้คือปริมาตร เพราะฉะนั้นหน่วยก็จะเป็นลิตร ก็แปลว่าต้องเติมน้ำลงไป หกสิบ ลิตรนะครับ โอเค อาจจะแก้สมการไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าบรรทัดเหลือน้อยนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเขียนละเอียดทุกขั้นตอนเท่าไหร่นะฮะ แต่ผมไม่ได้ทำมาก่อนนะ ผมก็ทำพร้อมกันนี่แหละ โจทย์ผมก็ไปหาแบบที่เขาเขียนคิดเองบางข้อ แล้วก็โจทย์ที่แบบมีน้องๆนักเรียนมาตั้งกระทู้ หรือว่ามีคนไปสอบกพมาตั้งกระทู้ถามในแบบในพันทิปในเว็บอะไรอย่างเงี้ย เด็กทาเลนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไปขโมยมา <laughs> ไม่นะครับ ไปขอยืมมาแล้วกันเนาะ ถือว่าเอามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ เผื่อน้องๆที่เขาถามเขาได้เข้ามาดูด้วยนะครับ อ่า โอเค ข้อต่อไปครับ ข้อนี้นะครับ เอ่อ ให้ลองกดหยุดคลิปแล้วก็ลองทำเองดูนะครับ ลองทำดูก่อน แล้วค่อยมาเปิดดูว่าผมอ่ะกับคุณอ่ะทำเหมือนกันไหมนะครับ แล้วได้คำตอบเหมือนกันไหมอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำไปเลยนะ ข้อนี้นะครับ เราก็เขียนสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวม ซี หนึ่ง ตอนแรกมีปริมาตร เอ้ย มีความเข้มข้น สามสิบ ปริมาตร ยี่สิบห้า ต่อไปเขาบอกว่าเติมน้ำเปล่าใช่ไหม ใช่ไหม เจอคำว่าเติมน้ำ เติมน้ำแปลว่า C เป็นเท่าไหร่ แปลว่า C เป็นศูนย์ ปริมาตร ยี่สิบ ข้อนี้เขาถามอะไร เขาถามว่าน้ำเกลือที่ผสมกับน้ำเปล่าแล้วอ่ะจะมีความเข้มข้นเป็นเท่าไหร่ ก็คือถามหา C รวม ก็ให้มันเป็น x เป็น m เป็นอะไรก็ได้นะครับ อืม ใครแบบมีแฟนชื่ออะไรก็เอาเป็นตัวนั้นก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่านะครับ เป็นโดเรมอนก็ได้ V รวมก็อันแรกเติมไป ยี่สิบห้า แล้วก็เติมน้ำอีก ยี่สิบ ลิตรเนาะ แบบนี้นะครับ อ่า สาม คูณ ยี่สิบห้า เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ศูนย์คูณยี่สิบ ก็ได้ ศูนย์ ใช่ไหม อันนี้ อ่า ท่อนนี้ ท่อนนี้นะ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบ ก็เป็น สี่สิบห้า m นะครับ m เดียวก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ หาร สี่สิบห้า นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ หาร สี่สิบห้า เนี่ยผมรู้สึกมันจะหารไม่ลงตัวป่ะ เอ่อ สี่สิบห้า หนึ่ง น่าจะประมาณ m ประมาณ ประมาณเนาะ สิบหกจุดหก นะครับ เข้มข้นประมาณ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ อ่า ลอง ลอง ลองคำนวณดูนะว่าตรงกันไหมนะครับ ผมอาจจะคิดพลาดก็ได้ครับ ประมาณ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องขออภัยเรื่องตัวเลขด้วยนะครับ โอเค ไปต่อ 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 ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อสอบจริงนะครับ ของครู ข้อสอบครูนะครับ สอบบรรจุ รอบล่าสุดเลย ปี หกสาม เนี่ย รอบที่เพิ่งสอบสอบกันไปเนี่ยนะครับ เพิ่งสอบสอบกันไปนะครับ ข้อนี้เลย ผมจดมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละนะครับ มาดูวิธีทำ ข้อนี้เขาบอกว่าสารละลาย ห้าสิบ ลิตร มีความเข้มข้นแอลกอฮอล์ สิบเปอร์เซ็นต์ อยากเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเพิ่มแอลกอฮอล์อีกกี่ลิตร อ่า ต้องเพิ่มแอลกอฮอล์อีกกี่ลิตร เขาบอกว่าสารละลาย คำว่าสารละลายตัวเนี้ย ก็หมายความว่า เอ่อ เอาภาษาง่ายๆนะครับ ไอ้ มันจะมี มันจะมีน้ำบวกแอลกอฮอล์เนาะ มั้งนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้ครูเคมี ไม่ ไม่แน่ใจนะ อาจจะ น่าจะมีน้ำบวกแอลกอฮอล์นะครับ แต่เขาบอกว่าต้องเติมเพิ่มแอลกอฮอล์อีกกี่ลิตร ก็แปลว่าแอลกอฮอล์แบบเพียวๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำผสม แบบเพียวๆเลยนะ อ่า ทีนี้เรามาดูครับ สูตรเราก็คือ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวม เรามาดูก่อน ซี หนึ่ง เราเป็นเท่าไหร่ ซี หนึ่ง เราเติมความเข้มข้นคือ สิบ ลิตร ปริมาตร ห้าสิบ ต่อไปเขาถามว่าเขาต้องเพิ่มแอลกอฮอล์อีกเท่าไหร่ใช่ไหม ก็คือต้องเอาแอลกอฮอล์ผสมอีกเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้คำว่าแอลกอฮอล์เพียวๆเลยเนี่ย ก็แปลว่ามันมีความเข้มข้นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบเพียวๆเลยไม่ได้ผสมน้ำไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น C ของมันก็คือ หนึ่งร้อย ถ้วนๆเลยนะฮะ ส่วนปริมาตรของมันเราไม่รู้เราก็ให้เป็น x ทีนี้ C รวมเขาบอกว่าผสมกันแล้วอ่ะความเข้มข้นของมันอ่ะจะเพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตรก็ตอนแรกใส่ไป ห้าสิบ ตอนหลังเพิ่มไปอีก x ลิตรใช่ไหมครับ อืม ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็มาคำนวณ สิบคูณห้าเป็น ห้าร้อย บวก หนึ่งร้อย x หก ห้า สามสิบ สามพัน บวก หกสิบ x อ่ะ แก้ไปก็จะได้ สี่สิบ x เท่ากับ สองพันห้าร้อย เนาะ x เดียวก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สองห้าศูนย์ศูนย์ อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ก่อน ก็เป็น สองห้าศูนย์ หารสี่ ใช่ไหม สองห้าศูนย์ หารสี่ หกสิบสองจุดห้า มะ อ่า ก็จะได้ x เท่ากับ หกสิบสองจุดห้า ลิตรนะครับ ตอบ หกสิบสองจุดห้า ลิตรนี่แหละนะครับ ตอนสอบผมจำได้ข้อนี้นะครับ โอเค ก็ นะครับ ความหมายก็คือเขามี สารละลายผสมแอลกอฮอล์คือน้ำผสมแอลกอฮอล์แล้วกันนะครับ ที่มีความเข้มข้นเท่านี้ แต่เขาอยากได้ ให้มันกลายเป็นอ่ะอยากให้มันกลายเป็นแบบความเข้มข้นให้มันเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเลยถามว่าต้องเพิ่มแอลกอฮอล์เข้าไปอีกกี่ลิตร ซึ่งเราไม่รู้ เราก็เลยให้เป็น x นะครับ แล้วก็หามาตอนสุดท้ายเราเลยได้ว่า เราจะเพิ่มแอลกอฮอล์เข้มข้นแบบเพียวๆ ก็คือความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเนี่ย อีก หกสิบสองจุดห้า ลิตรนะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ มาดูข้อต่อไป เนี่ยเราเจอเห็นไหม ถามหาปริมาตร เห็นไหมข้อนี้ถามหาปริมาตร ถามหาความเข้มข้นอะไรเงี้ย อ่ะ เรามาดูหาอัตราส่วนบ้างนะครับ ข้อนี้เรามาดูก่อน น้ำเชื่อมถ้วยหนึ่งมีน้ำตาล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และน้ำเชื่อมถ้วยที่สองมีน้ำตาล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องนำน้ำเชื่อมในถ้วยที่หนึ่งผสมกับน้ำเชื่อมในถ้วยที่สองในอัตราส่วนเท่าไหร่ จึงจะทำให้น้ำเชื่อม ที่ผสมแล้วครับมีน้ำตาลอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาของที่มีความเข้มข้น หกสิบห้า มาผสมกับของที่มีความเข้มข้น เก้าสิบ ให้มันได้เนี่ยมีความเข้มข้นเหลือแค่ เจ็ดสิบ นะครับ เราก็ใส่สูตรไปเลย ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ C รวม V รวม ซี หนึ่ง ความเข้มข้นเท่าไหร่ หกสิบห้า ใช่ไหม ปริมาตรเท่าไหร่ ไม่รู้ใช่ไหม เพราะเขาถามว่า เห็นไหม เราไปดูที่โจทย์ ไปดูที่โจทย์ตรงนี้นะ เขาถามว่า ต้องเอามาผสมกันในอัตราส่วนเท่าไหร่ อืม ก็หมายถึงว่า วี หนึ่ง เนี่ย ต่อ วี สอง เนี่ย เป็นเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเขียนเป็นแบบ อันนั้นก็คือมันก็คือ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง ใช่ไหม เรื่องอัตราส่วนผมเคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับ อ่า กลับไปดูก่อนได้เนาะ โอเค อ่ะทีนี้ ผมไม่เปลี่ยนเป็น x เป็น y แล้วกัน ผมเขียนเป็น v หนึ่ง v สอง เลยนะครับ อ่ะก็จะเป็น v หนึ่ง หรือเปลี่ยน x กับ y ดี อ่ะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เปลี่ยนก็ได้ ผมให้ v หนึ่ง เป็น x ให้ v สอง เป็น y แล้วกันนะครับ โอเค ก็คือ ของชนิดแรกเข้มข้น หกสิบห้า มีปริมาตร x ลิตร อันที่สองเข้มข้น เก้าสิบ มีปริมาตร y ลิตร หลังจากเอามารวมกันแล้วเขาบอกว่าจะมีความเข้มข้นเหลือที่ เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ V รวมก็คือเราเทชนิดแรกลงไปเท่าไหร่ x ลิตร อันที่สองเราเทเข้าไป y ลิตรนะครับ อ่า x ลิตร y ลิตร โอเค ก็เป็น หกสิบห้า x บวก เก้าสิบ y อันนี้ก็คูณกระจายเข้าไป ก็เป็น เจ็ดสิบ x บวก เจ็ดสิบ y ใช่ไหม ก็ย้ายข้างไปก็เท่าไหร่ ยี่สิบ ย้าย y ไปหา y ย้าย x ไปหา x นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยว คุยกันก่อนนะครับ ถ้ากรณีที่มันมี x กับ y อยู่อย่างเงี้ย ให้เราย้ายกลุ่มที่มี x เหมือนกันนะครับ ไปหากัน ผมจะย้ายตัวนี้มาตรงนี้นะ แล้วจะย้ายตัวนี้มาตัวนี้นะ โอเคไหมครับ หลักการย้ายก็บวกย้ายมาลบเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบ อ่ะผมเขียนละเอียดหน่อยก็ได้ เก้าสิบ y ลบ เจ็ดสิบ y เท่ากับ เจ็ดสิบ x ลบ หกสิบห้า x นะ ก็จะได้ ยี่สิบ y เท่ากับ ห้า x อ่ะต่อไปย้าย x กับ y ไปไว้ด้วยกัน y คูณอยู่ย้ายมาหาร ตัวนี้คูณอยู่ย้ายมาหาร ก็กลายเป็น ยี่สิบ ส่วน ห้า เท่ากับ x ส่วน y ตัด อันนี้เหลือ หนึ่ง อันนี้เหลือ สี่ เขียนตรงนี้นะ ก็จะได้ว่า สี่ ส่วน หนึ่ง เท่ากับ x ส่วน y หรือ x ต่อ y ก็คืออัตราส่วน สี่ ต่อ หนึ่ง นะครับ โอเค ใช้ชนิดแรก สี่ ใช้ชนิดที่สอง หนึ่ง นะครับ ตอบ แบบนี้ก็ชอบออกอยู่นะ ดูดีๆ อ่ะ ข้อนี้ เอาเอามาทำไมเนี่ย โอเค อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว แถม แถม นะครับ แถม ข้อนี้ใช้สูตรไม่น่าจะได้ <laughs> ไม่ได้นั่นแหละ นะครับ เพราะว่ามันมี มันมีคำว่าได้กำไรขาดทุนอะไรขึ้นมาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคิดด้วยกัน แป้งอย่างดีกระป๋องละ แปดสิบ และอย่างถูกกระป๋องละ ห้าสิบ บาท นำมาผสมกันและขายกระป๋องละ หกสิบห้า บาท โดยได้กำไรกระป๋องละ ห้า บาท จะต้องผสมแป้งอย่างดีและอย่างถูกอัตราส่วนเท่าไหร่ คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าแป้งอย่างดีมันมีมันป๋องมันซื้อมากี่ป๋อง ถูกไหมอ่ะผมให้ซื้ออย่างดี อย่างดีมา x ป๋องนะอ่ะ x ป๋อง อย่างถูกเนี่ย ผมไม่ซื้อมา y ป๋องแล้วกัน อ่ะมาคิดเป็นเงินก่อน หาต้นทุน ต้นทุน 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 เขาบอกว่าเขาซื้อมาป๋องละ แปดสิบ ซื้อมา x ป๋อง ก็แปลว่าเขาจะซื้ออย่างแรกมาเป็นเงิน แปดสิบ x บาท ถูกไหม ก็คือจำนวนกระป๋องคูณด้วยจำนวนราคามันอย่างเช่นไอติมแท่งละ ห้า บาท ซื้อ สิบ แท่งก็ ห้าสิบ บาท ก็คือ ห้าคูณสิบ อันนี้แป้งกระป๋องละ แปดสิบ ซื้อ x กระป๋องก็คือ แปดสิบ คูณ x นะครับ อ่า แล้วเขาก็ซื้ออย่างถูกมาด้วย ซื้ออย่างถูกมาป๋องละ ห้าสิบ บาท y กระป๋อง ต่อไปขายราคาขาย เขาเอาไปรวมกัน เห็นไหมเขาบอกว่านำมาผสมกัน แล้วขายป๋องละ หกสิบห้า ก็คือขายอ่ะราคา หกสิบห้า บาท เอาอย่างแรกมา x กระป๋อง เอาอย่างที่สองมาอีก y กระป๋อง อ่า ก็จะแปลว่า ต้นทุนเนี่ยจะเป็น แปดสิบ x บวก ห้าสิบ y บาท ราคาขายจะเป็น หกสิบห้า คูณกับ x บวก y บาทนะครับ โอเคไหม ต่อไปกำไรกำไร เขาบอกว่าได้กำไรกระป๋องละ ห้า บาท อ่า ก็แปลว่าจะได้กำไร ห้า คูณกับจำนวนกระป๋องที่ขายใช่ไหม ก็กระป๋องหลังจากผสมกันแล้วก็จะเป็น x บวก y กระป๋องเนาะ อ่า ก็แบบนี้ ทีนี้เราจะตั้งสมการยังไงดีครับ กำไรใช่ไหมกำไรเกิดจากอะไร กำไรมันก็ต้องเกิดจากราคาขายลบราคาทุนใช่ไหม อ่าก็แปลว่าเขาขายเนี่ยได้มากกว่าทุน หลังจากเอามาลบกันแล้วมันถึงจะเป็นกำไรใช่ไหม เราก็ตั้งไปครับกำไรเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็คือห้าคูณ x บวก y ราคาขายก็คือหกสิบห้าคูณ x บวก y ส่วนต้นทุนมันก็คือ อ่าลบ แปดสิบ x บวก ห้าสิบ y แบบนี้นะ โอเค ครบละ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่จัดรูปสมการ อันนี้ก็เป็น ห้า x คูณ ห้า เข้าไป ห้า y เท่ากับ หกสิบห้า x บวก หกสิบห้า y ลบ แปดสิบ x ตัวนี้ไม่ใช่บวก ห้าสิบ นะ เพราะเราต้องกระจายลบเข้าไปด้วยนะครับ ลบเจอบวกเป็นลบเนาะ ก็กลายเป็นลบ ห้าสิบ y นะครับ โอเค ก็ได้ ห้า x บวก ห้า y ฝั่งนี้เราก็รวมกัน ตัวนี้ หกสิบห้า ดูตัวนี้ก่อนครับ หกสิบห้า x ลบ แปดสิบ ได้เท่าไหร่ ได้ลบ สิบห้า y เอ้ยลบ สิบห้า x ใช่ไหมครับ ติดลบ สิบห้า x ส่วนไอ้ หกสิบห้า y กับลบ ห้าสิบ x รวมกันก็เหลือบวก สิบห้า y ทันไหม อ่ะย้ายไปก็กลายเป็น ห้า x บวก สิบห้า x เท่ากับ สิบห้า y ลบ ห้า y นะครับ ก็กลายเป็น ยี่สิบ x เท่ากับ สิบ y อ่ะย้ายไปก็จะกลายเป็น x ส่วน y เท่ากับ สิบ ส่วน ยี่สิบ ตัดตัด ก็แปลว่าอัตราส่วนของ x ต่อ y ก็คือ หนึ่งต่อสอง นะครับ โอเค เอาแป้งอย่างดีมา หนึ่ง อย่างถูกมา สอง นะครับ อัตราส่วนก็เป็น หนึ่งต่อสอง โอเค จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ ถ้าเป็นแบบกำไรขาดทุนก็คิดแบบนี้แหละครับนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นของที่เป็นพวก ของเหลวๆอ่ะมาผสมกันไม่มีแบบกำไรขาดทุนอะไรก็คิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง ซี สอง วี สอง ซึ่งเจอบ่อยมากนะครับ แบบนี้เห็นไหมของครูผู้ช่วยก็ออกนะครับ พวกนี้ก็ข้อสอบตำรวจทางนั้นข้างบนน่ะกพ ครูผู้ช่วยตำรวจอ่ะออกแต่แบบนี้เลยนะครับ ออกแบบนี้เลยส่วนมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแบบนี้แหละนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ